ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน หลวงพ่อเตือนเรื่องสงครามใหญ่ของโลก หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเล่าให้ฟัง ในปีที่ยวนแตกอเมริกาหนีกลับบ้าน ปีนั้นก็ถามพระท่านว่า หลังจากนี้จะมีอะไรบ้าง สงครามใหญ่จะเกิดขึ้นไหม ท่านบอกว่าคำว่าสงครามโลกยังไม่เกิด คำว่าสงครามโลกนั้น หมายถึงว่าทั้งโลกแบ่งกันเป็นสองพวก ร่วมกันทั้งหมด แล้วก็ตีกันในระหว่างฝ่ายต่อฝ่าย คือตีกันรบกันอย่างนี้เรียกว่าสงครามโลก แต่สงครามครั้งหลังที่จะเกิดทางด้านตะวันออกกลาง ท่านบอกตรงว่าจะเกิดที่ด้านตะวันออกกลาง เขายังไม่เรียกว่าสงครามโลก เขาเรียกว่าสงครามใหญ่สงครามใหญ่คราวนี้จะมีความร้ายแรงไม่น้อย ร้ายแรงกว่าสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ว่าท่านก็ไม่ได้บอกอย่างดามูดว่าถึงแม้อเมริกาอาจจะถูกนิวเคลียร์ ท่านไม่ได้บอกไว้ คือไม่ได้ถาม รวมความว่าคำพยากรณ์ของท่านที่พยากรณ์ว่าจะเกิดที่ตะวันออกกลางก็ตรงแล้ว เวลานี้ตะวันออกกลางจะมีสงคราม อย่างน้อยที่สุดก็เป็นสงครามเศรษฐกิจเริ่มบีบรัดกันขึ้นมา สงครามใหญ่ท่านไม่ได้ยืนยันว่าจะเกิด แต่ถ้ามันจะเกิดมันจะมีภาพอย่างนี้ เครื่องบินในอากาศขาวพรืดหมด เป็นเครื่องบินสัมพันธมิตรช่วย คือประเทศเรามีฝ่ายช่วยเหลือ ท่านดามุดท่านบอกว่าอำนาจของฝ่ายน้ำมันมีอำนาจมาก สามารถเอาอาวุธใส่ในท้องปลาไปยิงที่ไหนก็ได้ นั่นหมายถึงเรือดำน้ำถ้าเราส่งเรือไปซื้อของในเขตใดเขตหนึ่ง ซึ่งเป็นเขตของศัตรูของเขา เรือดำน้ำของเขาก็อาจจะยิงเรือพาณิชย์ของเราก็ได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ คนที่พบระหว่างสงคราม จะมีความรู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อน แต่ว่าขอยืนยันบรรดาพุทธบริษัทว่า สิ่งที่เราไม่ต้องกลัวอย่างหนึ่ง คือเขาประกาศบอกว่า สงครามนี้เขาจะใช้อาวุธเคมีบ้าง จะใช้นิวเคลียร์บ้าง จะใช้นิวตรอนบ้าง อาวุธทั้งหมดเหล่านี้น่ากลัวจริงๆ แต่สำหรับความรู้สึกของผู้พูดไม่มีความรู้สึกกลัวเลย เพราะว่าพระพุทธเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์ของของท่านทุกชิ้นที่ผลิตออกมา ท่านบอกว่ากันรังสีต่างๆได้หมด รังสีต่างๆจะไม่สามารถกระทบกาย หรือทรัพย์สินบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่มีของของท่านได้ ที่ท่านทำให้นะ เป็นอันว่าสงครามที่จะเกิด ลูกปืนก็ไม่มาถึงประเทศไทย เครื่องบินก็ไม่มาถึงประเทศไทย แต่ต้องระวังจรวด เรื่องจรวดนี้ต้องระวังกันหน่อย เพราะจรวดมันมาจากใต้น้ำได้ มันยิงทางไกลได้ ถ้ามันจะเกิดขึ้นบ้างก็เป็นขนาดย่อยๆ ตามจุดต่างๆ เป็นจุดเล็กๆ อาจจะโผล่จุดนี้บ้าง จุดนั้นบ้าง เป็นการทำให้รวน กำลังของทหารรวน ถ้าคิดว่าสงครามเกิดขึ้นระหว่างสงครามศาสนา ก็จงอย่าลืมว่าศาสนาที่อยู่ระหว่างสงครามก็มีอยู่ในประเทศไทยทั้งสองศาสนาถ้าเขารบกันแต่เพียงภายนอกก็ดี แต่บังเอิญคนที่นับถือศาสนานั้นๆ ทั้งสองศาสนาเกิดทะเลาะวิวาทรบราฆ่าฟันกันในเขตของเรา เขตของเราก็ต้องยับเยินไป เหมือนกับสนามหญ้ากับสุนัข สุนัขทั้งสองฝ่ายกัดสนามหญ้าก็แหลก ถ้าบังเอิญเขารบกันก็ไม่เป็นไร ดีไม่ดีเขาจะชวนเรารบเราจะรบหรือไม่รบเขาก็จะรบ หรือว่าเราไม่รบเขาก็ไม่รบ แต่เขายึด เราจะยอมให้เขายึดไหม ในส่วนต่างๆ ส่วนใดส่วนหนึ่งของประเทศไทย สำหรับความนึกคิดอย่างนี้ไม่ใช่หมอดูนะ ไม่ใช่พยากรณ์ตามหลักวิทยาศาสตร์ หรือหลักอะไรทั้งหมด เป็นการคาดคะเนว่าเหตุการณ์จะต้องเกิดขึ้น ส่วนหนึ่งทางใต้ของประเทศไทยจะเกิดกลียุคนั่นก็หมายความว่าความเดือดร้อนจะเกิดขึ้น อาการต่างๆที่ปรากฏในปัจจุบันจะฟูขึ้น เพราะรับการสนับสนุนการเงิน กำลังอาวุธจากที่อื่น จากนั้นเหล่าทหารตำรวจของเราก็ต้องเคลื่อนกำลังเข้าไปรักษาเขต ทีนี้เขตต่อเขต เขตยันเขต คิดว่าน่าจะเป็นประเทศมาเลเซีย เขตที่เขาก่อขึ้น เป็นเขตในประเทศไทย และเขตต่อไปข้างหน้าก็เป็นเขตที่พวกเขาเดียวกัน คิดว่าจะเป็นอินโดนีเซีย อะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง ลองวาดภาพดู ถ้ามันเกิดจริงๆ ตามเขาว่านะ ทีนี้เศษสงครามมันก็อาจจะเข้ามาถึงประเทศไทย ประเทศไทยก็จะถูกหางหรือท้ายฝน ละอองฝนจากสงคราม ก็เป็นอันว่าเราถูกละอองฝน ดินแดนเราก็จะไม่เสีย แต่ว่าเสียคนอาจจะเสียไปบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่าห่วงก็คือ ของกินของใช้ราคามันจะแพงมากขึ้น ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าเราต้องใช้น้ำมัน โรงงานต่างๆต้องใช้น้ำมัน ในเมื่อสงครามเกิดขึ้นในเขตของบ่อน้ำมัน เราจะมีโอกาสซื้อน้ำมันได้หรือเปล่า ก็ยังไม่แน่ ศาสนามุสลิม เขาเป็นศาสนาที่มีความรักกันมาก อย่างตอนใต้ของประเทศไทย คราวนั้นฟังข่าวจากทางโทรทัศน์จากท่านพันเอกณรงค์กิติขจร ท่านบอกว่า ใครล่ะ พันเอกกัดดาฟี่มั้ง ถ้าพูดชื่อผิดขออภัยด้วย ท่านเคยไปเจรจากันบอกว่า อย่ามายุ่งกับประเทศไทยเลย แต่เขาบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ยุ่งด้วย แต่ที่ยุ่งนั้นเป็นเรื่องของศาสนา ที่จะให้มีการแบ่งแยกประเทศไทยออกเป็นของมุสลิมส่วนหนึ่งของไทยส่วนหนึ่งเขาหวังสี่จังหวัดแต่ความจริงถ้าเขายึดสี่จังหวัดได้เขาจะเอาอีกแปดจังหวัดถ้าแปดจังหวัดได้เขาจะเอาอีกสิบหกจังหวัดผลที่สุดเขาต้องการยึดทั้งหมดทั้งประเทศไทย ถ้าสงครามเกิดขึ้นจริงๆเราจะเป็นอย่างไร ประการแรกเรายังไม่พูดถึงศาสนาก่อนเอาสงครามทางด้านตะวันออกกลางมาพูดก่อนถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเราจะหนักเรื่องน้ำมันนิดหน่อยแต่ว่าน้ำมันในประเทศไทยถ้าเร่งรัดจริงๆจะเหลือใช้เพราะอะไรเพราะว่าน้ำมันในประเทศไทยนี้มีมากการเจาะบรรดาท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟังที่พูดนี้ก็เดาคิดว่าท่านที่เจาะเขาคงเจาะยังไม่ถึงเพดานจริงๆของน้ำมันพระส่วนหนึ่งหรือบุคคลส่วนหนึ่งก็มีความเคารพอย่างมั่นคงภัยอันนี้มันอาจจะมาถึงเราเหมือนกันแต่เราคงจะไม่ต้องเสียพื้นที่แต่ว่าคนที่ถึงอายุไขก็อาจจะต้องตายบ้างเป็นธรรมดา การเตรียมตัวเตรียมใจ ท่านยืนยันมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และท่านทำทุกครั้งท่านก็ยืนยันทุกครั้งว่าเกี่ยวกับรังสีต่างๆไม่ต้องกลัวเลยรังสีจะไม่เข้าใกล้บุคคลที่มีของที่ท่านทำให้ของนั้นอยู่ไหนก็หาเอาเองก็แล้วกันของนั้นจะขอบอกเป็นในๆเอาตรงๆเลยก็คือพุทธานุสตินั่นคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์แล้วก็ภาวนาไว้ว่าพุทโธเวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธเวลาหายใจออกนึกว่าโธ ก่อนจะออกจากบ้านตื่นขึ้นมาใหม่ๆบูชาพระก่อนภาวนาว่าพุทโธก่อนอธิษฐานขอความปลอดภัยก่อนจะไปก็เสกน้ำลายด้วยกำลังของพุทโธสักสามครั้งแล้วก็เดินออกจากบ้านไปหรืออยู่บ้านก็ได้ภัยอันตรายจะไม่มีแก่ท่านหรือว่าถ้าทำอย่างนั้นยังไม่เกิดความมั่นใจก็เอาของที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงทำไว้ติดกับร่างกายแต่ต้องอาราธนาทุกวันว่านะโมตัสสะสามครั้งแล้วก็ว่าพุทโธเหมือนกันแล้วก็อธิษฐานให้ปลอดภัยอย่างนี้จะปลอดภัยจากรังสีต่างๆแม้แต่สะเก็ดระเบิดหรือว่ากระสุนปืนของข้าศึกก็จะไม่มีอันตรายกับท่านถ้าท่านทั้งหลายมีพุทธานุสติเป็นกำลังใจ ทางด้านพุทธศาสนาก็มีบอกไม่ได้จะบอกได้อย่างไรว่าเรานับถือพระพุทธเจ้าเท่ากันหรือเปล่าถ้านับถือเท่ากันก็เอาของที่ท่านให้ไว้ท่านให้ไว้ก็คือความดีของดีถ้ามีไว้ในรัศมีนั้นไม่มีอันตรายจากภัยระเบิดและภัยโจมตีต่างๆจะไม่เกิดขึ้นถ้าเรานับถือพระพุทธศาสนาจริงและยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริงสิ่งใดที่ท่านให้ไว้สิ่งนั้นเราเคารพด้วยความจริงใจแล้วทุกท่านจะปลอดภัยจากสงครามโลกครั้งที่สาม เหตุต่างๆจะเกิดขึ้นจะไม่พ้นวิสัยของรัฐบาล ถ้าถามว่าเขาใช้อาวุธเคมี ใช้รังสีต่างๆ ก็ขอตอบว่าเป็นเรื่องเล็กๆ พุทธศาสนาป้องกันได้แน่ อันนี้ขอยืนยัน จะเป็นนิวตรอนนิวเคลียร์ นิวอะไรก็ตามเถอะ ขอยืนยันว่าพระพุทธศาสนาป้องกันได้แน่ แต่ว่าทางนี้ท่านทั้งหลายต้องไปหาจากพระที่เป็นนักปฏิบัติทางด้านจิตใจที่ท่านเข้าถึงฌานโลกี ทรงตัวและทรงความเป็นอภิญญา ถ้าถามว่าเวลานี้จะหาที่ไหน ก็ขอตอบว่าเวลานี้อย่าเพิ่งหา อาจจะมีอยู่ที่ไหนบ้างก็ได้ แต่ไม่มีใครเขาบอกกัน ถ้าถึงเวลานั้นจะปรากฏตนเอง ท่านจะแสดงออกมาให้เห็นถึงความปลอดภัย ท่านสามารถจะป้องกันได้ถ้าท่านองค์ไหนจะเป็นพระก็ดี จะเป็นฆราวาสก็ดี ไม่ได้หมายความว่าพระเสมอไป ฆราวาสที่มีความสามารถก็มีมาก ก็สามารถจะป้องกันได้ สามารถจะทำได้ ก็พึ่งท่านนั้น ท่านต้องให้เป็นที่พึ่งแน่นอน เวลานั้นก็ตาม ท่านที่ทรงอภิญญา จะเป็นพระก็ตาม จะเป็นฆราวาสก็ตาม ไม่มีใครปกปิดความสามารถสามารถจะป้องกันรังสีต่างๆได้ และป้องกันสรรพวุธได้ตามกำลัง ก็รวมความว่าประเทศไทยจะไม่หนักใจ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าไว้ ความดีที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ ก็มีสี่อย่าง เอาสักสอง สี่อย่างให้เป็นการใบ้หวยเลยนะ สี่ที่หนึ่งก็เอาอย่างง่ายๆก็คือสังคหวัตถุสี่คือเป็นความดีขั้นต้น พรหมวิหารสี่เป็นความดีขั้นสูงสุด ทีนี้ถ้าสงครามเกิดขึ้น ข่าวคราวก็ย่อมถึงกัน เวลานี้มีทั้งวิทยุ มีทั้งโทรทัศน์ถ่ายทอดจากดาวเทียม เราสามารถจะเห็นภาพได้ ในเมื่อเห็นการสูญเสีย ความตายเกิดขึ้น ความทุกข์ก็เกิดขึ้น จิตใจก็เริ่มเป็นกุศลเวลานั้นบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนก็จะมีความมั่นคงในพระพุทธศาสนามากขึ้น เพราะกลัวตาย สำหรับอีกด้านหนึ่ง ท่านนักปฏิบัติที่เจริญสมาธิจิตก็จะเร่งรัดตัวเอง ให้ทำสมาธิให้ดีขึ้น โดยหวังอย่างเดียวว่าถ้าตายแล้วไม่ขอเกิดใหม่ อย่างเร็วที่สุด ตายจากความเป็นคนไปสวรรค์ก็เอา หรือถ้ากว่านั้นไปเป็นพรหมก็ดีถ้าดีกว่านั้นไปนิพพานได้ก็ดี ท่านจะเร่งรัดตัวเอง การเร่งรัดตัวเองประเภทนี้ กำลังใจก็จะมีสมาธิ ในที่สุดอภิญญาก็จะเกิด ก็จะใช้ผลของอภิญญาและญาณต่างๆ ที่ได้จากสมาธิและวิปัสสนาญาณ เอามาช่วยบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ให้มีความปลอดภัย แต่ฉันไม่ยืนยันนะ แต่มันเริ่มไหวตัวตั้งแต่ พอศอสองพั พันห้าร้อยสามสิบ นี้เป็นต้นไป ถ้าเกรงภัยพิบัติแบบนี้ ถ้าบังเอิญมันมีขึ้นรุนแรงจริงๆนะ คนที่มีผ้ายันมหาพิชัยสงคราม ผ้ายันแดงน่ะ ติดธงชาติเอาขึ้นปักไว้ เหนือหลังคาบ้าน จะปลอดภัยจากรังสีต่างๆ พระท่านสั่งเลย การเตรียมตัวด้านวัตถุสิ่งของต่างๆ อันดับแรก เตรียมผ้าไว้ก่อน อันดับสอง เตรียมพื้นดินไว้ ถ้ามีอยู่บ้าง ไม่มากไม่มายก็อย่าเพิ่งขายไป เว้นแต่ได้กำไรมาก ประการที่สาม ก็เตรียมเนื้อเตรียมกาย เตรียมใจ เตรียมใจไว้นึกถึงความจริง ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนว่า โลกเต็มไปด้วยความทุกข์ โลกไม่มีความสุข โลกเป็นอนิจจัง หาความเที่ยงไม่ได้ ในเมื่อเป็นอนิจจัง มันก็เป็นทุกข์ ในที่สุดก็เป็นอนัตตาตายหมด น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนของครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้า ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุ สำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำเรียบเรียงเนื้อหาทั้งหมดนี้ มาแบ่งปันให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน และก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ